ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะธีราทรขอพูดตรงๆไม่รู้นัดหน้าจะมีชื่อกับทีมชาติไทยในครั้งนี้อีกหรือเปล่าไหมเมื่องานนี้ธีราทรบุญมาทันนะฮะผมแบ็กซ้ายทีมชาติไทยออกมาเปิดใจหลังจากที่จบเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกาไปถึง 4-0 ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีโดยเจ้าตัวเปิดเผยสถานการณ์ก่อนเกมการแข่งขันอาการร่างกายและก็อนาคตกับทีมชาติไทยแบบตรงไปตรงมาโดยธีราทรได้กล่าวบอกว่ารู้สึกตึงกล้ามเนื้อก่อนเกมเนื่องจากรถบัสของทีมเจ้าถิ่นเดินทางมารับที่โรงแรมล่าช้าส่งผลให้ทีมมาถึงสนามช้าและมีเวลาเตรียมตัวเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นทำให้การยืดเหยียดก่อนที่จะลงสนามไม่เต็มที่และเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บเขายอมรับนะว่าผลงานของทีมไทยยังต้องพัฒนาอีกหลายจุดแม้จะมีเวลาพร้อมกันน้อยมากในการเตรียมทีมเพื่อที่จะพบกับสิงคโปร์และก็ศรีลังกาแต่ก็ดีใจที่ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในครั้งนี้พร้อมระบุว่าทีมมีการปรับเปลี่ยนทั้งสตาฟโค้ชและก็ผู้เล่นหลายคนรวมถึงตัวเขาเองที่ห่างหายจากทีมชาติมานานกว่า 1 ปีซึ่งธีราทรยังกล่าวแสดงความยินดีกับจูดเบลที่ทำประตูในเกมการแข่งขันทางการครั้งแรกให้กับทีมชาติไทยโดยชี้ว่าประตูดังกล่าวนั้นช่วยให้ไทยนั้นได้เปรียบคู่แข่งในเกมถัดไปนอกจากนี้แล้วเขายังพูดถึงการทำงานร่วมกันกับโค้ชใหม่ว่าประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับบรรยากาศที่ดีภายในทีมแม้ว่าจะยังคงขาดผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานดีแต่ไม่ได้ถูกเรียกติดทีมในครั้งนี้โดยเชื่อว่าพวกเขาเองนั้นน่าจะกลับมาสู่แคมป์ในครั้งต่อไปส่วนอนาคตของตนเองในทีมชาติไทยธีราทรยอมรับอย่างตรงไปตรงมาบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะได้ลงเล่นในรอบสุดท้ายหรือเกมต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่โดยกล่าวบอกว่าผมก็แค่ทำตรงนี้ให้ได้ดีสุดเท่านั้นให้ทีมประสบความสำเร็จณตอนนี้ไม่ได้มองรอบสุดท้ายตนเองอาจจะอายุเยอะแล้วก็จริงอยู่ที่ฟอร์มณวินาทีในครั้งนั้นอีกด้วยแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าโกอุ้มนั้นก็กล่าวทิ้งท้ายไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตัวเขานั้นมีโอกาสเจ็บและก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาทันในนัดที่ต้องเจอกับเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้หรือไม่ยังไงซะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับโกอุ้มช่วยกันก่อนนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลศรีลังกาสุดช็อกเลยหลังโดนทีมชาติไทยบุกถล่มยับคาถิ่นถึง 0-4 โดยกันนี้ได้ถล่มยับทันทีนะฮะเมื่อทีมชาติศรีลังกาโดนคาบ้านไปถึง 4-0 โดยเกมนี้จูดเบลเหมาคนเดียวถึง 2 ประตูโดยในแมตช์ชี้ชะตาเอเชียการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์เดย์ที่ 5 ณ โคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียม กรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ความรู้สึกแฟนบอลศรีลังกาสุดช็อกหลังจากที่โดนทีมชาติไทยบุกถล่มยับคาบ้านไป 0-4 คอมเมนต์แรกก็บอกว่ายังไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะแพ้คาบ้านไป 0-4 คอมเมนต์ต่อมาน่าอายมากเล่นกันเหมือนไม่ใช่ทีมเลยคอมเมนต์ต่อมาก่อนแข่งโค้ชพูดว่าจะชนะไทยให้ได้แต่สุดท้ายยิงประตูเขายังไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาไทยคุมเกมทุกอย่างเราทำแทบทำอะไรไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อมาถ้าระดับนี้เรายังเป็นแบบนี้ก็ไม่มีวันก้าวไปถึงระดับเอเชียอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาแนวรับเราห่วยมากไทยบุกเหมือนซ้อมบอลเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาผลแบบนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเรานั้นห่างจากทีมเอเชียแค่ไหนคอมเมนต์ต่อมาแพ้ได้แต่แพ้แบบไม่สู้แบบนี้ผมรับไม่ได้คอมเมนต์ต่อมากองหน้าของเขายิง2ลูกแบบง่ายๆการตามประกบเรานั้นน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาสงสารแฟนบอลที่เดินทางไปเชียร์ถึงสนามจริงๆคอมเมนต์ต่อมานักเตะเรานั้นเหมือนไม่มีแรงและขาดความมั่นใจตั้งแต่ต้นเกมแล้วคอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นเร็วและมีวินัยเราตามเกมไม่ทันเลยจริงๆนะคอมเมนต์ต่อมาโค้ชต้องรับผิดชอบผลงานแบบนี้ยอมรับไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยพิสูจน์แล้วว่าพวกเขานั้นอยู่คนละระดับกับเราเลยนะและคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าหวังว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะเป็นสัญญาณให้กับฟุตบอลศรีลังกาปรับตัวอีกครั้งในครั้งนี้เพิ่มเติมนะก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าแฟนๆศรีลังกาก็ออกมาคอมเมนต์ถล่มยับเลยนะฮะไม่นึกไม่ฝันว่าทีมของตนจะเละเทะอะไรแบบนี้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ชนาธิป สงกระสินโพสต์เคลื่อนไหวหลังทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกายับคาบ้านไป 4-0 เรียกว่างานนี้ชนาธิป สงกระสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยโพสต์เคลื่อนไหวฉลองชัยชนะเหนือศรีลังกาด้วยภาพนะฮะแอนโทนีฮัดสันกำลังสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทางด้านของเขาพร้อมด้วยภาพแห่งชัยชนะกับเพื่อนร่วมทีมใส่อีโมติคอนธงไทยหัวใจน้ำเงินพร้อมแคปชั่นว่าพวกเราคือไทยแลนด์ประกาศศักดาทีมชาติไทยของจริงมันต้องแบบนี้ ทั้งนี้แล้วดังเกมดังกล่าวทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัดสันเรียกว่าโชว์ฟอร์มสุดโหดนะฮะก็ไล่ถล่มทีมชาติศรีลังกาคาบ้านไปถึง 4-0 โดยเกมนี้จูดเบลเหมาคนเดียวถึง2ประตูซึ่งในแมตช์ชี้ชะตาเอเชียการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์เดย์ที่ 5 ณ โคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่างานนี้ชนาธิป สงกระสินกับธีราทรและก็สารัชอยู่เย็นมีส่วนช่วยกับความฮึกเหิมของทีมในครั้งนี้จริงๆนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงประกาศรายชื่อฟุตซอลชายทีมชาติไทย 22 คนชุดเตรียมลุยศึกซีเกม 2025 ในช่วงสิ้นปีนี้ โดยฟุตซอลชายทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ 22 นักเตะชุดสู้ศึกฟุตซอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตซอลชายซีเกม 2025 มีทีมร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 5 ชาติได้แก่ ไทย อันดับที่ 11 ของโลก อินโดนีเซีย อันดับที่ 13 ของโลก เวียดนาม อันดับที่ 16 ของโลก เมียนมา อันดับที่ 56 ของโลก และก็มาเลเซีย อันดับที่ 81 ของโลก โดยแข่งขันแบบพบกันหมดนะฮะ อันดับ 1 เหรียญทอง อันดับ 2 เหรียญเงิน และอันดับที่ 3 เหรียญทองแดง แข่งขันกันที่โรงยิมเนเซียม อบจ.นนทบุรี โดยรายชื่อ 22 นักฟุตซอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกม 2025 ภายใต้การคุมทีมของมิเกล โรดริโกมีดังต่อไปนี้ เริ่มที่ผู้รักษาประตู อรุณเซนบัต แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด ณัฐพงษ์ยิ้มมะเร็ม จากการท่าเรือ ASM ภานุรัตน์โอรานจากธรรมศาสตร์สแตเรียน ส่วนผู้เล่นแนวรับก็จะมีณรงค์ศักดิ์วิงบอลจากห้องเย็นท่าข้าม อิทธิชาประภาพันธ์การท่าเรือ รณชัยจุมวงสุขจากบริเวฟ ผู้เล่นริมเส้น สารวุฒิพราพึกษ์ผู้เล่นริมเส้นฝั่งขวา อภิวัฒน์จำเจริญ อมรินทร์เอกาพันธ์ อาทิตพงษ์มุ่งพราย ปานัทกิติพานุวงศ์ ธันนทรเหล็กเหนียม และก็เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ผู้เล่นริมเส้น พิชยุทธกิติพานุวงศ์ มินทาดาพิบรมอยู่ ผู้เล่นริมเส้นฝั่งซ้าย ชาวราศีอาวุธ อรงกรจันพร กฤษอรัญสัญลักษณ์ และก็ธีรพัฒน์เหมือนศรี ส่วนผู้เล่นหน้าเป้าก็จะเป็นบูฮัมหมัดอุสมานบูซาจากจีบีคาตาเกนาวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์จากห้องเย็นท่าข้าม อนันตชัยปราบวงศาจากการท่าเรือ ASM ทางนี้ฟุตซอลชายทีมชาติไทยทั้ง 22 คนมีรายชื่อดังกล่าวนั้น จะเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมมื้อแรกในวันที่ 20 พฤศจิกายน ณ อาคาร FA Thailand เวลา 10 นาฬิกา ก่อนจะตัดตัวผู้เล่นเหลือ 14 คนสุดท้าย ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ต่อไปในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ฟุตซอลชายทีมชาติไทยศึกซีเกมในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อธวัชชัยรับซีเกมครั้งนี้กดดัน แต่ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายในครั้งนี้ เมื่อธวัชชัยณรงค์อ่อนตระกุลกุนซือทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี อัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีม ในงาน Meet and Press ซีเกมครั้งที่ 33 ณ ห้องประชุมสนามราชมังคลา โดยวันนี้ทัพช้างศึกอายุ 23 ปีจะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิด พบกับทีมชาติอินเดีย อีกหนึ่งแมตช์นะฮะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทัวร์นาเมนต์ซีเกม 2025 ในช่วงเดือนธันวาคม โดยโค้ชวังเปิดเผยบอกว่าตามที่สมาคมได้ประสานงานกับสโมสรเพื่อจะขอนักกีฬาที่เราต้องการถือว่า 99% มีแค่บางคนที่สโมสรต้องเก็บตัวไว้เพราะทางสโมสรก็มีภารกิจอยู่เหมือนกันซึ่งเราเองก็ได้แชร์กันและก็เข้าใจดี ต้องขอขอบคุณทุกสโมสรไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสโมสรโค้ชหรือว่านักเตะที่เสียสละมาเล่นกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ส่วนเรื่องของขุมกำลังที่เป็นตัวหลักจากทัวร์นาเมนต์ก่อนๆอย่างอิครัสสันรนแน่นอนว่าประธานสโมสรพีทีประจวบ FC ได้บอกไว้แล้วถอนไว้ก่อนแล้วว่าชุดซีเกมถ้าจะติดก็ปล่อยรวมถึงคนอื่นๆอย่างคณะคำยกก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าช่วงซีเกมยังจะมีทัวร์นาเมนต์ของสโมสรอยู่ต้องมีบางแมตช์ที่น้องต้องกลับไปรับใช้สโมสรอันนี้คือเราได้มีการพูดคุยกันเราต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อจะให้ทดแทนกันได้ ผมจึงคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเสกสรรคณะอิครัตหรือว่าชานนท์ทางสโมสรก็ได้ตอบรับมาเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ